เขาจะทำอย่างนี้เนี่ย <laughs> พอออกมาปุ๊บ
เอ อเราดันเราล็อกไม่คิดว่ามันจะปิดเลยไง
เลย กุญแจเอาไว้ในหมดเลย
เดี๋ยวให้เขามาเปิดให้นะคะรอสักครู่นะคะ
แล้วสองใบก็อีกใบนึงก็วางไว้ด้วย
อุตส่าห์ อุตส่าห์ถือกระเป๋ามาเริ่มต้นใหม่
901ค่ะที่มันติดเรา
แต่ลืมคีย์การ์ดไว้ข้างในแล้วค่ะ
จะรีวิวใช่ไหมคะ
ป่ะจะทำเดินเข้าไปใหม่
เซอร์ไพรส์กันเลย เราดันปิด อ้าวไม่คิดว่ามันจะล็อก
ของแซมมีแค่สองอันใช่ไหมคะ
เดินตามกันออกมาแล้วก็
โอเคพักผ่อนได้เลยนะคะเดี๋ยว5
บาดไว้สองอัน
โมงเจอกันค่ะ
อ๋อพี่แอร์มันเปิดยังไง
อ๋อนี่มันเปิดแล้ว
เสียบคีย์การ์ด
มัน
นี่แหละคีย์นี่เสียบไว้
ล็อก ใช่ไหมคะ
เจอแหละใช่
อยู่นี่แหละ
รอแป๊บนึงเดี๋ยวมันจะเย็นเปิดไว้ก่อนก็ได้ให้ลมมัน
จะเดิน
แคทวิไม่น่าล็อกเลย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวเราถ่ายคลิป ถ่ายห้อง
กะจะเดินเข้ามาใหม่ หมด <laughs> เดินตามกันมาอ่ะน้อง พี่สาวอ่ะ
เหมือนเวิน
พี่สาวไม่ถือกุญแจออกมา
เหมือนเวิน
น้องสาวก็เดิน
ก็บอกแล้วตอนแรกอ่ะตอนแรกบอกให้ถือออกมา
น้องสาวก็เดินตามพี่สาว น้องสาวจ้าเดินตามพี่สาวมา กุญแจพี่สาวก็ไม่ถือออกมา
อย่าลืม
แล้วคือหนูไม่รู้อ่ะคือหนูไม่รู้ ถ้ากุญแจอยู่ข้างในหมดมันจะล็อก
เซ็งเลย
เหมือนบ้านนอกจริงๆอ่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวอันนี้
<laughs>
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว
ค่ะเขาเองค่ะ
แล้วถือว่าสองอันด้วยนะ
ให้เดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนเดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนก่อน
ไม่ตอนแรกกะจะหยิบออกมาอันนึงแต่ว่าเอานั้นวางไว้อันนึงกะไม่คิดว่าจะล็อกไม่คิดว่ามันจะล็อกไง
จริงๆมันต้องแบบพกอันหนึ่งไว้กับเราก่อนแล้วก็อันนึงก็เสียบคาไว้เลย
อ๋อ หนูก็ไม่รู้หนูเดินตามออกมา แล้วหนูถือกระเป๋า
จะมาทำคลิปไงจะมาทำคลิปเดินเข้าห้องไง
จะลากกระเป๋าเข้าห้องใช่ไหม
หนูจะลากกระเป๋าเข้าห้องอันนี้
ตรงนี้มันร้อนนิดนึง
ออก
รอสักครู่
ประตูกึ๊ก แล้วคราวนี้เปิดไม่ได้เลย
วุ่นวายเขาอีก